มาถึงของรูปค้อนครับ จากนั้นไปที่ธนูนะ เพราะธนูก็ถือว่าเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ผมลองสร้างเลยเดี๋ยวดูที่กลางจอนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Undawn ด้วยนะสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับอาชีพนะฮะปรมาจารย์อาวุธนั่นเองคือมาที่หน้าที่นะครับ แล้วก็ปรมาจารย์อาวุธคือตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันยังปิดอยู่และจะเปิดในตอนที่เวลห้าสิบ หลังจากที่เราเวลห้าสิบแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำมาที่ภารกิจนะ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มันมีอยู่เนี่ยเห็นปะปรมาจารย์อาวุธ หลังจากมาถึงแล้วเนี่ยก็คุยกับ เอ็น พี ซี และเดินตาม quest แบบปกติเลยนะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยออกจากฐานนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ว่าไปครับ เดี๋ยวทำตาม quest ก่อนแล้วกันเนาะหลังจากที่ขึ้นมาด้านบนนะครับ ตัวเกมจะส่งเรามาในสถานที่ Redwood แล้วก็ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นที่ฝึกซ้อมในการยิงปืนนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ทำตามภารกิจต่างๆที่ตัวเกมให้ทำนะครับ ก็เนี่ยไปหยิบปืนไปหลบไปยิงเป้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำตามตัวเกมไปเลยนะครับ และสิ่งที่ตัวเกมให้เราใส่นะครับคือ เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ ก็สวมใส่ได้เลยเนาะ อันนี้เป็นตามตัวเกมนะที่เขาให้ทำนะ จากนั้นก็ลองยิงเป้านะครับ ด้วยลูกกระสุนที่เรามีแต่ว่าต้องเติมลูกด้วยนะ ไม่งั้นเรายิงออกไม่ได้นะครับ อ่ะเติมเสร็จปั๊บแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ อ่ะยิงเสร็จแล้วเล็งใกล้เคียง อ่ะเนี่ยตาม quest เลยครับ ตาม quest เลยครับ ให้เรายิงอะไรก็ตามนั้นเลยครับ หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วนะครับ เขาให้เรามาในป้อมนะครับ เหมือนเป็นสถานีบางอย่างเนาะ เนี่ย แล้วก็คุยแบบแปลน อ๋อ การ การปรับแต่งครับ ปรับแต่ง โอเค เคลียร์ เข้าใจได้ แล้วก็ไปตามพื้นที่ที่ตัวเกมให้ไปได้เลย หลังจากที่ออกมาได้แล้วนะครับ ก็ให้ไปน่าจะเป็นที่เดิมนะครับ อ่ะ เป็นที่เรายิงปืนที่เมื่อกี้เลยนะ ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นโหมดที่เราเริ่มเกมครับ ให้ใส่ scope ใช่ไหม ใส่อะไรยังไงว่าไปครับ เนี่ยติดตั้งเสร็จจากนั้นก็ลองยิงใหม่อีกทีนึงอะไรแบบนี้ครับ ก็ตอนนี้เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วนะครับ หลังจากที่ภารกิจจบแล้วเนี่ยก็ให้ไปคุยกับอาในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่เราได้คุยตอนแรกนะครับ นี่มาถึงแล้วนะฮะ จากนั้นคุยปึ้งปรมาจารย์จบเรียบร้อย และตอนนี้เราก็น่าจะได้แล้วนะครับสำหรับในส่วนของอาชีพปรมาจารย์อาวุธ แต่ว่าทีนี้มีเพิ่มเติมเผื่อมีคนสงสัยว่าอ้าวถ้าอย่างนี้เราก็ต้องค้าปืนสินะกว่าเลเวลมันจะอัพใช่ครับ คือมันจะเหมือนกับพวกอ่าอะไรนะตัดไม้ขุดนู่นนี่นั่นมันจะหลักการเดียวกัน แต่ว่าทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีให้นะอ่ะเดี๋ยวขอออกก่อนแล้วก็จากนั้นเนี่ยกลับไปในแคมป์หรืออะไรก็ได้ แต่กลับไปในแคมป์ก่อนก็ได้นะเพื่อเอาของ โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมได้เอาของเผื่อติดมาแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเลยนั่นเองนะครับ โดยเบื้องต้นผมต้องบอกก่อนนะว่าถ้าหากคุณ craft อาวุธเนี่ย ถ้า craft อาวุธนะ จะได้แต้มอยู่ที่ประมาณนะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย สามร้อยถึงห้าร้อย อ่ะเฉลี่ยเป็นประมาณนี้ แต่ว่าทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถปั๊มแต้มได้โดยที่เราไม่ต้องไปหาวัตถุดิบ เพราะว่าถ้าเรา สร้างอาวุธหรือปืนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องใช้ของมา craft ถูกไหมซึ่งของ craft เนี่ยเป็นเงินหมดเลยแม้ว่าจะเป็นตัวเวลสิบก็ตามทุกอย่างมันคือเป็นเงินถูกไหมเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปขุดอะเนี่ยมันมันเป็นเงินหมดเลยครับผมเลยมีอีกวิธีหนึ่งมานำเสนอให้ฮะคือมาถึงของรูปค้อนครับจากนั้นไปที่ธนูนะเพราะธนูก็ถือว่าเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ผมลองสร้างเลยเดี๋ยวดูที่กลางจอนะ ปึ้งได้แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบ <laughs> ครับจากจากนั้นเดี๋ยวมาที่หน้าที่นะครับแล้วก็ดูในปรมาจารย์อาวุธเนี่ยเพิ่มละเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมทำอีกอันหนึ่งนะทำอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันต้องบอกวิธีด้วยไงไม่งั้นเดี๋ยวครับแต่อาวุธก็ตายกันพอดีดิ เนี่ย level up นะครับจากนั้นก็กลับไปใหม่นะฮะ แล้วก็เรียนรู้ได้เลยนี่ชัดเจนนะครับ level up แล้วเนาะ ส่วนเพื่อนมีคนถามมาแล้วอาชีพเนี้ย มันดียังไงผมต้องวงเล็บก่อนสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยผมเป็นสายฟาร์มและเอาของวัตถุดิบมาขาย ผมไม่ใช่สายเอาวัตถุดิบอะไรนะไปฟาร์มเก็บวัตถุดิบและซื้อของมา craft ผมไม่ใช่นะครับดังนั้นถ้าใครที่จะอัพสายนี้สิ่งที่ควรจะทำก็คือคุณต้องเป็นสาย craft อ่ะเออคุณคือสาย craft อ่ะทำไมและข้อดีมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ มาที่ในปรมาจารย์เนี่ยหลังจากนั้นเรามาดูนะว่ามันจะมีในส่วนของปืน นะอันนี้มันจะอัพทักษะปืนอะไรให้นะถ้าสวมฉายาเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นในส่วนของ craft ปืน origin หรืออะไรอะไรต่างๆแบบเนี้ยเห็นไหม craft เอ็ม สี่สองสี่ craft ปืนนู่นนี่นั่นน่ะเอาง่ายๆว่าเป็นการ craft ปืนนั่นแหละ ซึ่งตอนหลังเนี่ยมันจะ อ่าคุณซื้อสูตรไม่ได้เออผมผมต้องสรุปให้แบบนี้ มาที่เลเวลหกสิบนะครับ อ่าเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็น เอ็ม สอง อะไรนะ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับเห็นไหมครับว่ามันมีรับสูตรพอกดรับสูตรมาที่ร้านอุปกรณ์เนี่ยเลเวลที่ต้องการคือเลเวลหกสิบ นะครับแต่ตอนที่ซื้อเนี่ยตัวเกมอาจจะไม่ให้ซื้อนะเพราะว่าคุณจะต้องอัพเลเวลของอันเมื่อกี้ก่อนไม่งั้นจะ craft ไม่ได้ชัดเจนป่ะแต่ว่าสำหรับสายที่อย่างผมเนี่ย ปกติแล้วผมก็จะมาอาวุธเนี่ยแล้วผมก็ดูแล้วอันไหนอาวุธดีแล้วผมก็ซื้อถ้ามันสายซื้ออย่างนี้อยู่แล้วอ่ะคุณจะไม่อัพก็ได้ ชัดเจนไหมครับคือมันเหมาะสำหรับสายคนที่ทำอาวุธ craft มาขายอ่ะแต่ถ้าใครแบบไม่ไม่ได้กะ craft อยู่แล้วอ่ะจะไม่อัพก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าถึงคุณอัพไปคุณก็คุณคุณก็ไม่ได้ craft อ่ะดังนั้นก็เลยแบบอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับมันมันอยู่ที่คนนะดังนั้นผมจะไม่ fix นะ แล้วแต่คนนะครับแต่ถามว่าในเมื่อระบบ ตัวเกมมันมีมาแล้วและการอัพมันก็แค่ใช้ธนูเท่านั้นเองมัน มันไม่ได้แบบวุ่นวายอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวผมลอง craft ทีเดียวแบบสิบอันไปเลยนะ สูงสุดได้ป่าวะเออคือมันต้อง craft ทีเรื่อยๆนี่หว่าเนาะ เนี่ยมันเนี่ยคุณก็มีหน้าที่แค่ craft อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ เห็นปะเลเวลก็อัพแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้ craft ยากอีกส่วนถ้าใครอยากจะ อัพเลเวลก็อัพได้นะมันก็ไม่ใช่ปัญหาเผื่อว่าในอนาคต ปืนอาจจะไม่มีใคร craft หรืออนาคตเป็นไปได้ว่าปืนอาจจะราคาแพงแต่ผมมองว่าไม่แพงคือมันจะแพงก็ต่อเมื่อแบบในการอัพเลเวลทำแบบนี้ไม่ได้คือว่าการอัพเลเวลคุณจะต้อง craft ปืนแบบให้เยอะ craft ปืนเพื่ออัพเลเวลอ่ะแต่อันนี้มันไม่ใช่ไงเห็นปะเนี่ยแป๊บเดียวถึงขีดจำกัดแล้ว เห็นไหมเห็นไหมมันเลยแบบไม่ได้จำเป็นที่คุณจะต้องไป craft อาวุธแบบนั้นคือถ้าคุณอัพเลเวลโดยการใช้วัตถุดิบมาสร้างปืนอันนี้อาชีพนี้จะแพงมากแล้วผมจะแนะนำเลยแต่เนื่องจากว่ามันแค่ทำธนูอ่ะแล้วคุณก็ได้แล้วไงมันเลยไม่ยากพอไม่ยากผมเลยมอง ไม่ไม่ได้จำเป็นอ่ะเออก็ก็แล้วแต่คนแล้วกันเนาะที่เหลือถือว่าถือว่าอ่ามาบอกให้แล้ววิธีการทำการอัพยังไงครบนะครับ